พอเนี่ย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะฝนก็อยู่กับกลุ่มนี้เลย มาเป็นแก๊งค่ะ ชอบทานช็อกโกแลตเห็นไหมคะหยิบทานใหญ่เลยนะอะไรเอาคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทค่ะ
เน็ตน่ารักด้วยอ่ะชื่อเน็ตค่ะแล้วก็เห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สวยดีค่ะ แบบดูมีหลาย
น่ารักคีคู่เนาะ
หลากหลายให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็รสชาติที่ชิมไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะ
อร่อยแหมแล้วก็ความประทับใจที่มีต่อช็อกโกแลตของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ซื้อให้ได้หลายคนอะไรอย่างงี้สวยงามมากหลายสีหลาย
ซื้อให้ได้หลายคนอย่างนี้มันหลายใจนี่วะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายความว่าแบบว่าได้ทุกโอกาสอะไรอย่างงี้ให้เพื่อนให้พี่ให้
ซื้อให้ได้ทุกโอกาสอ๋อโอเคโอเคราคาต่อชิ้นเนี่ย8 บาทเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ไม่ได้ถูกมากแล้วก็ไม่ได้แพง
ไม่ถูกมากไม่ได้แพงมากเหมาะสำหรับให้คนรักหลายๆคนอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่
โอเคไม่แซวไม่แซวท่านต่อไปเลยดีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดค่ะ
ชื่อพัดค่ะเห็นครั้งแรกเรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็น่ารักดีค่ะ ดูสร้างสรรค์ดี
น่ารักแถมสร้างสรรค์อีกรสชาติที่ชิมไปเมื่อกี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ดีค่ะไม่หวานมากเกินไป
อ๋อรสชาติกำลังพอดีไม่หวานมากกำลังกลมกล่อมนะคะแล้วก็ความประทับใจที่มีต่อช็อกโกแลตของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ดีเหมาะกับใช้เป็นของขวัญอะไรอย่างงี้
เหมาะสำหรับโอกาสพิเศษนะคะแล้วก็ราคาต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ชิ้นละ8 บาทแพงไปไหมถูกไปไหม
ก็พอดีนะ
กำลังพอดีตอบสั้นๆพอดีค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะท่านต่อไปเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแตงค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
แตงแตง
แตงโอเคเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เยอะดีค่ะดูแบบหลายแบบมีหลายแบบเยอะ
เยอะดีดูหลายแบบดีนะแล้วก็รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีอร่อยดีค่ะแล้วก็ความประทับใจที่มีต่อ ABC ช็อกโกแลตของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็โอเคเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเออมันน่ากิน
เห็นครั้งแรกก็น่าทานแล้วราคาเป็นไงบ้างคะชิ้นละ8 บาท
โอเคนะสำหรับเป็นแบบมีหลายแบบให้เลือกสำหรับ8 บาทก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
โอเคค่ะทุกอย่างโอเคหมดเลยค่ะกับช็อกโกแลต ABC ของเราท่านต่อไปเลยดีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อมาปางค่ะ
อุ้ยมาปางชื่อน่าทานมากเลยเห็นครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็สวยดีค่ะ ดูน่าสนใจ
อ๋อน่าสนใจนะคะบูธ ABC ของเราน่าสนใจค่ะแล้วก็รสชาติที่ชิมไปเมื่อกี้เนี่ยทานรสชาติอะไรไปคะดาร์กช็อกโกแลตใช่ไหมเอ่ย
เอาทั้งคู่เลยอะ
อ๋อทั้งคู่เลยค่ะรสชาติเป็นไงบ้างคะสองรสชาติเลย
ก็อร่อยดีค่ะ มีสองรสชาติ
นุ่มลิ้นอร่อยดีนะคะความประทับใจที่มีต่อช็อกโกแลต ABC ของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็แปลกใหม่ดี
ก็แปลกใหม่ดีโอเคราคาต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ชิ้นละ8 บาทแพงไปหรือถูกไป
ก็เหมาะสมแล้วนะคะ
เหมาะสมใช่ไหมราคากำลังดีค่ะท่าทางน่ารับประทานแถมยังดึงดูดความสนใจแถมยังให้เป็นโอกาสพิเศษได้หลายๆคนด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะ